หุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเปิดมาลบเล็กน้อยนะคะ หุ้นเด่นในสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
เป็นตัวไหนบ้างคะ
ก็จริงๆวันนี้เราเลือกตัว สามแปดแปด นะครับ ฮ่องกง Exchange Clearing House นะครับ ก็เอ่อเป็นลักษณะของการจริงๆมันมันถ้าตลาดฟื้นตัวทุกตัวมันโอเคหมดนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราหยิบยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วกัน ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมออกข้างนะครับเอ่อถ้าสมมติพักตัวเสร็จมีความชัดเจนของราคาที่ที่สวยงามมากขึ้นเนี่ยก็คงได้ขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้จุดสังเกตแรกเลยนะครับ ราคาต่ำสุดของวันนี้นะครับ สามศูนย์แปด นะครับ ไม่ควรต่ำกว่านี้ แล้วก็ถัดไปเนี่ยให้ใช้ สามศูนย์สอง โดยประมาณนะครับ สองแนวนี้ถ้าไม่หลุดแล้ววกกลับขึ้นเป็นลักษณะของการซื้อเก็งกำไร ฝั่งซื้อคอเป็นหลักครับ
ค่ะ ก็คือเก็งกำไรในฝั่งคอนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ
ครับมองขึ้น ใช่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็เก็งกำไรในฝั่งซื้อคอนะคะ มองขึ้นค่ะนะคะ ตัวย่อนะคะ เอช เค อี เอ็กซ์ สอง แปด ซี สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง เอ นะคะ ค่า Gearing แปดจุดห้า Sensitivity ศูนย์จุดหนึ่งสอง เทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของหมายเลข สองแปด Macquarie ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนเลยค่ะ ที่นอกเหนือจากตลาดหุ้นไทยนะคะ ที่เราสามารถที่จะไปเลือกลงทุนเพิ่มเติม เก็งกำไรเพิ่มเติมในตลาดหุ้นของต่างประเทศนะคะ ผ่าน ดี ดับเบิลยู ของ Macquarie นะคะ ค่ายหมายเลข สองแปด ค่ะ ก็ดูง่ายๆนะคะ เป็นตัว ดี ดับเบิลยู ที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข สองแปด นั่นเองนะคะ ก็สามารถเทรดได้ทั้งตลาดหุ้นไทยนะคะ เซ็ต ห้าสิบ ตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ ทั้งดัชนีห่างเสงห่างเสงเทค หุ้นรายตัวของตลาดหุ้นฮ่องกง รวมถึงตลาดสหรัฐอเมริกา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ แล้วก็ดาวโจนส์นะคะ ท่านสามารถที่จะติดตามกิจกรรมดีๆ ช่วงนี้เขาจะมีสัมมนาฟรีด้วยนะคะ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ รวมไปถึงท่านสามารถติดตามกิจกรรมและบทวิเคราะห์ทาง ไลน์ แอท ไทย ดับเบิลยู สแกนเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ กิจกรรมดีๆ เสริมให้ท่านฟรีๆนะคะ ใครที่ต้องการเทรดนะคะ ก็เข้าไปดูตาราง Gearing แล้วก็เลือกซีรีส์ได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ